ครับ ตัวนี้ตู้เย็น hitachi นะครับ ก็ ตัวคอยล์ร้อนที่อยู่ใต้ตู้รั่วนะครับ ตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนตัวนี้ครับ เปลี่ยนแผงชุดคอยล์ร้อนไว้ข้างหลังภายนอกนะครับ นี่ครับก็เอามาติดไว้ตรงนี้ ติดไว้ใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ ผมอัดไนโตรไปอยู่นะครับ ก็อัดเข้า แล้วก็ ตรวจอัดแรงดันตรวจรั่ว 200 PSI นะครับ 200 ปอนด์ ครับ ตอนนี้ก็รอดู ก็เปลี่ยน strainer นะครับ ทุกครั้งที่คอยล์ร้อนรั่วนะครับ ให้พี่น้องเปลี่ยนตัว strainer ตัวกรองเนี่ยนะครับ จุดนี้นะ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใหม่ นะครับ เพราะว่าตัวกรองนี้ใช้ไปนานๆมันก็จะสกปรก นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยน นะครับ มันก็จะมีตัวที่ตัดออกอยู่นะครับ ตอนนี้ถ้าระบบไม่รั่วเราก็มาทำสุญญากาศระบบต่อนะครับ มา vacuum นะครับ แล้วก็มาใช้ด้านแรงดันต่ำคือด้านนี้นะครับ ก็ทำการ vac ให้ถึง-30 PSI นะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ปิดแล้วก็ ปิดระบบนะครับแล้วปิดเครื่องทำสุญญากาศ แล้วก็รอ 45 นาทีนะครับ ผมรอ 45 นะครับ ก็ถ้าไม่ขึ้นก็แสดงว่าไม่รั่ว เราค่อยเติมสารทำความเย็นแล้วก็เดินเครื่องนะครับ หรือจะเดินเครื่องก่อนแล้วก็เติมสารทำความเย็นก็ได้นะครับ ครับผม ที่การซ่อมเปลี่ยนคอยเปลี่ยนแผงนะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนแผงนะครับ ฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ช่างรุ่นใหม่ๆเนาะ ไอตัวชุดเชื่อมออกซิเจนนะครับ อย่าเอามาอัดเข้าในระบบนะครับ ห้ามไม่ปลอดภัยนะครับ ที่ เครื่องปรับอากาศอะไรต่างๆ ที่ไปตรวจรั่วที่เกิดการระเบิดนะครับ ห้ามนะครับ ไม่ปลอดภัยห้ามทำ นะครับ ก็คือใช้ไนโตรนะครับ เป็นตัวอัดหรือสารทำความเย็นอัดดูก็ได้นะครับ ครับผมยังไงกด ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ งานซ่อมตู้เย็นตู้แช่นะครับ ระบบทำความเย็นตั้งแต่เล็กไปหาใหญ่นะครับ พวกตู้คอนเทนเนอร์ด้วยนะครับ ครับผมเดี๋ยวรอดูต่อไปว่า เดี๋ยวถ้าทำสุญญากาศเสร็จปุ๊บ vacuum เสร็จ นะครับ แล้วก็ผมก็จะเติมสารทำความเย็นเดินเครื่อง ส่วนมากผมก็จะเดินเครื่องเข้าก่อนนะครับ แล้วก็เติมสารทำความเย็น ให้คอมเพรสเซอร์เขาดูดเข้าไปนะครับ แล้วก็ ค่อยทิ้งไว้ เป็นอาทิตย์นะครับ ผมเสียบทิ้งไว้เป็นอาทิตย์นะครับผม